มองชัดมองแสงสว่างกว้างมองไกลนะครับ ดีมากๆนะครับ
กินแล้วมันมองรู้สึกว่าเราดีขึ้นนะตาเราเริ่มดีขึ้นมองคนเห็นมันทีแรกมองไม่เห็น
กินก็เกือบหมดกล่องแล้วก็ตาก็สว่างขึ้น จากที่ฟังมันก็ชัดขึ้นอ่ะ
สวัสดีค่ะ เอื้อยจากศูนย์ดีคอนแทคฟื้นฟูดูแลดวงตานะคะสำหรับท่านที่มีอาการแสบตา คันตา เคืองตา ตาพร่ามัว น้ำตาไหล มีภาวะเป็นต้อลม ต้อหิน ต้อเนื้อ ต้อกระจก วุ้นในตาเสื่อม จอประสาทตาเสื่อม ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วท่านจะพบกับทางออกและวิธีแก้ไข ไปชมคลิปพร้อม ๆ กันได้เลยค่ะ
ครับผมปีชานะครับ ตอนนี้ปัจจุบันอายุ 57 ปีครับ ก็ทำงานเกี่ยวกับด้านอาหารนะครับ ขายอาหารเป็นพ่อครัวเองนะครับ ผมอยู่ในครัวอยู่ในเตาตลอดนะครับ ก็มีปัญหาเรื่องดวงตานะครับเพราะพักหลังนี่ตามองไม่ค่อยชัดนะครับผ้ามัวนะครับ แล้วก็มองระยะไกลหรือว่ากลางคืนนี่ ไม่ดีเลยนะครับ พอดีมีเพื่อนแนะนำให้ทานดีคอนแทคนะครับ ผมก็ลองทานดูนะครับทานไปช่วงแรกรู้สึกว่าหมดไปสักแผงก็อาการจะดีขึ้นดีขึ้นนะครับทำให้ตาใสขึ้นนะครับ ก็ทานต่อเนื่องมาสักพักนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าสายตาผมดีมากเลยนะครับ มองกลางคืนนี่เห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็ทำให้ตาสว่างขึ้นนะครับ ที่สำคัญกลางวันนะครับ เมื่อก่อนกลางวันเนี่ยมันจะไม่สู้แสงนะครับ มันเหมือนกับว่ามันทำให้เราต้องหลีตาตลอดนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องนะครับ มองชัดมองแสงสว่างกว้างมองไกลนะครับ ดีมากๆนะครับ มองชัดเจนชัดเจนเลยครับผม ครับแต่หลังจากนั้นพอผมได้มาทานคู่กับคอลลาเจนดีนะครับ ทำให้ตาผมใสขึ้นชัดขึ้นดีมากๆเลยครับ
อายุ 68 ปีแล้วล่ะ ปกติลุงชอบขี่มอเตอร์ไซค์ขับมอเตอร์ไซค์ไปโน่นไปนี่ หนักๆเข้าหลายๆปีตาลุงก็เป็นต้อเนื้อ รู้สึกตามันปวดตาอักเสบตาแดง มีน้ำตาไหล ลุงก็ไปปรึกษาแพทย์ แพทย์เขาก็บอกว่าอยากจะให้ผ่าตัด ลุงก็ไม่อยากผ่าตัดก็มาปรึกษาลูกๆ ลูกๆเขาก็เลยไปหา วิตามินมาให้ทาน พอดีลุงทานวิตามินขนาดเนี้ยมาประมาณปีนึงอ่ะรู้สึกดีตาก็เป็นต้อเนื้อก็รู้สึกปวดหายไป ตาก็สว่างดีลุงก็ไม่เจ็บไม่ปวด
กินก็เกือบหมดกล่องแล้วก็ตาก็สว่างขึ้น จากที่ฟังมันก็ชัดขึ้นอ่ะ อยากจะแนะนำคนที่เป็นต้อลม ฝ้าฟางเนี่ยให้กินดีคอนแทค มันดีจริงๆ
ทีแรกมันก็มองไม่เคยเห็นไงไปเช็คที่หัวหิน ก็บอกลุงเป็นต้อกระจกเนี่ย ข้างนี้80%ข้างนี้60ก็ดูไอ้ผลิตภัณฑ์นี่แหละไอ้ดีคอนแทคเนี่ย ก็มองว่ากินแล้วมันมองรู้สึกว่าเราดีขึ้นนะตาเราเริ่มดีขึ้นมองคนเห็นมันทีแรกมองไม่เห็นหรอกใครมีอาการเป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้อลมต้อหินนะ ขอให้มากินในดีคอนแทคเนี่ยพอผมลองกินดูแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อย
เป็นยังไงบ้างคะ ชมคลิปจบไปแล้วนะคะสำหรับท่านที่มีอาการแสบตาคันตาเคืองตาน้ำตาไหล มีภาวะเป็นต้อลมต้อหินต้อกระจกต้อเนื้อวุ้นในตาเสื่อมรวมทั้งจอประสาทตาเสื่อมนะคะดีคอนแทคช่วยท่านได้นะคะ สำหรับศูนย์ของเรานะคะก็เป็นการฟื้นฟู ผู้ที่มีอาการทางสายตานะคะ โดยใช้สารสกัดจากธรรมชาติในดีคอนแทคนะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดเข้มข้นถึง 7 ชนิดนะคะ ตัวนี้ทุกท่านสามารถมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าปลอดภัยไม่ใส่สารเคมีแต่อย่างใดเลยนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับ 30 สายแรกที่โทรมาภายในวันนี้นะคะ เป็นตัวสินค้า D-Contact นะคะ ไว้สำหรับซื้อฝากญาติผู้ใหญ่ที่มีอาการทางสายตานะคะ สามารถติดต่อเพื่อขอรับโปรโมชั่นกับเอื้อยได้โดยตรงนะคะ ที่ inbox ในเพจนะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ รีบโทรมาด่วนเลยนะ เอื้อยรอรับสายอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ